ไป เดินเล่นกันทางนี้ อ่ะลงมาได้ ไปพี่แมวไปเดินเล่นไปเดินเล่นกันไป ไปได้ไปได้ ไป เฮียไป ไม่ลงนะถ้าลงแล้วป่ากรี๊ดเลยนะลูก ไปเดินต่อไปไปไปลุยลุย ไปลุยลุยกันไปเลยเร็วเร็ว ไป เมียไปแม่ไปแล้วไปเร็ว ไปเดินเล่นกัน พี่เมียวตายแล้วมาเมียวมานี่ มาเมียว ไม่ทันไรแล้วไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้วมาเมียวขึ้นมาขึ้นทางนี้มาเมียวมาเมียวฝากไหมเนี่ยมาเมียว มาเมียวคืออะไรคืออะไรของป๋าไอเมียว ยับละยับยับ หมด ฟังไหมเนี่ยฮะไออ้วนดูมัน ขึ้นได้ไหม ขึ้นได้ไหม ขึ้นทางนี้ ขึ้นทางนี้ ไปเลยขึ้นเลย ตายแล้วเดี๋ยวลามมาทางนี้ทางนี้ขึ้นไม่ได้เฮ้ยโอ้โหมันร้ายจริงๆหมดหมด หมดแล้วป๋ารถป๋าไม่เหลือดีนะงานนี้ โอ้ยตายแล้วฉัน ผ้าก็ไม่ได้เอามาแล้วจะทำยังไง เสร็จแล้วฉัน โอ้โหยับเยิน ยับเยินละไอ้เมียว ยับเยินละ ผ้าในรถมีมั้ยเนี่ย เดี๋ยวขอดูสิ
ตายแล้ว
สภาพนั่นโอ้โห
บอกแล้วไม่
ป๋า
ยุงนะป๋า
ป๋า
ป๋าบอกไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนอนข้างหลัง หลังรถเอา ชื่นใจไหม ชื่นใจไหมลงไปทุ่งนา
แล้วทำไมไม่ให้เล่นอีกอ่ะ
โอ้โห
เรียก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 ขึ้นทำไม
ยายทั้งตัวเหรอยาย